สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมเอ่ย ได้ยินแล้ว สวัสดีวันอังคารที่ 9 เมษายน เป็นวันทำงานของใคร อาจจะเป็นวันสุดท้ายหรือเปล่า ก่อนที่จะหยุดสงกรานต์ แต่ว่าจำได้ว่าเพิ่งหยุดมาเมื่อวันจันทร์นี้เอง บางบริษัทก็เตรียมก็จะหยุดกันแล้วเนาะ อาจจะเป็นวันช่วงท้ายๆของการเตรียมตัวที่จะหยุดยาว หยุดไปเล่นสงกรานต์ เขาว่าปีนี้จะมีการเล่นสงกรานต์อย่างยาวนานหรือเปล่าก็ไม่รู้ ประเด็นคือเขาจะหยุดมาเล่นกันหรอ และอีกประเด็นหนึ่งคือน้ำตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะมีจะเล่นกันอยู่แล้ว หน้าแล้งแรงมาก ตอนนี้น้ำที่บ้านก็แบบไหลน้อย มีปัญหาการไหลของน้ำ มีปัญหาการแย่งน้ำ นี่ขนาดไม่ได้อยู่ในภาคเกษตร <coughs> ขออภัยค่ะ ไอ3ที เดินไปเดินมา เพื่อหาช่วงสัญญาณที่ดี วันนี้คุยกันเบาๆ จริงๆบอกว่าคุยกันเบาๆตลอดเลย คือช่วงนี้เนี่ยนะ มันก็จะเป็นในช่วงของเนาะ การอะไรนะ ออเดอร์อะไรต่างๆ ต่างประเทศอะไรเงี้ย ก็เริ่มที่จะกลับเข้ามาอีกแล้ว แล้วก็มีผลไม้ตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากในตลาดต่างประเทศ นั่นก็คือสับปะรดนั่นเอง วันนี้เราจะคุยกันเรื่องสับปะรด เรื่องเบาๆ เรื่องหวานๆ ใครที่อยู่ในวงการนี้ อาจจะต้องฟังแล้วก็อาจจะต้องแบบว่าเออเนอะ ลองคิดไปพิจารณา ก็บอกว่า เอ๊ะ ผลไม้ตัวนี้ดีจริงหรือเปล่า มันก็ดีเนอะ อย่างของไทยเนี่ย ก็ปลูกส่งทางยุโรปแล้วก็อเมริกา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในรูปของอะไรนะ สับปะรดกระป๋องเนาะแต่ก็มีสับปะรดส่งบ้างใน ละแวก เพื่อนบ้าน โดยเฉพาะพี่จีนค่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าตลาดพี่จีนเป็นตลาดที่เขาว่าเนาะเมืองไทยเป็นเบอร์หนึ่งของทุเรียนแล้วจะเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดสับปะรดหรือเปล่าอันนี้ก็คือคุยกันเมาๆเบาๆก่อนนอนเพื่อใคร ที่จะต้องการเนาะเหมือนกับว่าอ้าวจะออกจากงานแล้วไม่รู้จะไปทำพืชเศรษฐกิจอะไรไม่รู้จะไปทำอะไรร้านก๋วยเตี๋ยวก็ขายกันเยอะเปิดกันเยอะร้านกะเพราก็เยอะโอ้โหร้านกาแฟก็ยิ่งเยอะเข้าไปอีกร้านกาแฟในประเทศเรานี้บอกว่าน่าจะเป็นล้านล้านได้มั้งกินกาแฟวันละล้านนี่คือแบบว่าตายเมื่อไหร่จะหมดหรือกินวันละ3ล้านก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหมดนะ ก็ลองมาดูอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากทางหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องเนาะเขาก็ทำการสรุปรวบรวมมาว่าเอ๊ะอย่างเราเนี่ยนะเป็นเจ้าตลาดทุเรียนในประเทศจีนนะ แล้วจะเป็นเจ้าตลาดสับปะรดหรือเปล่าแล้วถ้าเราไม่เป็นแล้วเนี่ยใครเนาะที่จะเป็นเจ้าตลาดสับปะรดแล้ว เขาเป็นเจ้าตลาดแบบนี้แล้วเราจะแบบว่าเนาะจะใช้กลยุทธ์อะไรยังไง ที่ไปทำให้เขาเนี่ยหันมาซื้อของหรืออ้าวไม่ไหวละ สู้ราคาเขาไม่ได้ไปหาตลาดอื่นดีกว่าไหมเป็นข้อมูลเนาะเป็นข้อมูลประกอบเผื่อใครที่จะโอยากจะลงทุนไม่รู้ว่าจะปลูกพืชเศรษฐกิจอะไรดีคนนั้นก็ว่าตัวนี้ดีคนนี้ก็ว่าตัวนั้นดีโอ้ยแต่ว่าปลูกไปแล้วเนาะ แล้งไม่มีน้ำ ไม่ได้อยู่ในเขตชลประทานเนาะ มันก็มีผลมีความสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเราลงทุนไปแล้วไม่ใช่บาทสองบาทเนาะ เป็นแสนสองแสนไหนจะที่บางคนก็โชคดีที่มีที่อยู่แล้วไม่เป็นไรค่ะแต่หลายคนก็อาจจะไม่ได้โชคดีเนาะ ไม่มีที่ไหนจะต้องลงทั้งที่ไหนจะต้องลงทั้งพันเพราะฉะนั้นฟังช่องนี้ไว้ค่ะ เผื่อว่าจะเป็นข้อมูลอันเป็นประโยชน์ในการเนาะปลูกพืชปลูกผักหรือว่าทำร้านค้าทำธุรกิจนำเข้าหรือส่งออกอาจจะไม่ได้ทำเข้าส่งออกเองแต่ว่าสินค้าที่นำมาพูดนำมาแชร์ข้อมูลอันเป็นประโยชน์เนี่ยก็คือเป็นข้อมูลที่มาจากการส่งออกของประเทศไทยนะว่าสินค้าตัวไหนที่ ดีที่จะมีอนาคต มาค่ะมาดูกันค่ะ เขาบอกว่า จีน มีการบริโภค สับปะรดเนี่ยมากขึ้นและเป็นที่นิยมด้วยแล้วอะไรเป็นที่นิยมแต่ก่อนที่จะไปถึงสับปะรดตรงนั้นเราก็ต้องมาดูกันก่อนค่ะว่าใครค่ะใครเป็นตัวตึงใครเป็นตัวตึงของสับปะรดในโลกนี้ FC ที่ฟังอยู่ ถ้ารู้ในใจก็สามารถตอบเข้ามาได้นะคะ แต่ไม่มีรางวัล 5 อันดับแรกของผู้ผลิตสับปะรดรายใหญ่ของโลก ประเทศแรกค่ะ คอสตาริกา เราก็ไม่ใช่ Miss Universe นะคะ แต่เราก็ชอบเนาะ ท้าทายดีเวลาที่เขาพูด คอสตาริกา อันดับ2 บราซิล อันดับ3 นี่ค่ะ เพื่อนบ้านของเรา ฟิลิปปินส์ นะ ประเทศที่มีนางงาม ประเทศที่มีนางงามจักรวาล เป็นคู่แข่งของประเทศไทยเนาะ อันดับ4 ไทยค่ะ อันดับ5 จีน ก็ยังมีคำถามค่ะว่า อ้าว จีนเนี่ยเขาผลิตเองแล้ว ทำไมยังจะต้องนำเข้าอีก ใช่ค่ะ ผลิตได้เยอะมาก แต่ไม่พอนะ คนเขาเป็นพันล้านค่ะ ผลิตสับปะรดมาแค่นี้ไม่พอค่ะ ต้องมีการนำเข้า ต้องมีการนำเข้าค่ะ เพราะว่า โอ้โห กินกันเยอะค่ะ เพราะว่าคนบางทีเนี่ย บางคนที่ชอบก็คือชอบแบบกินได้เป็นหัวๆเลย เขาก็บอกว่า มีการปลูกเนี่ยหลายพัน ไม่แน่ใจนะคะว่าอ่านถูกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่า FC ช่องนี้หรือว่าผ่านเข้ามาฟังเนี่ย ถ้าเกิดว่าอ่านผิดขออภัยเนาะ เขาชื่อว่าพันธุ์ที่ปลูกเนาะ เป็นพันธุ์ไทยนอง 16 ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า พันธุ์ไทยนอง 17 และพันธุ์ MD2 แล้วก็พันธุ์ จินโบลูนะคะ อาจจะเป็นสำเนียงจีนนี่คือสอบตกแน่นอน ไม่สามารถเป็นสะใภ้จีนได้ โอเค การปลูกเนี่ยก็คือมี แนวโน้มที่จะปลูกเพิ่มขึ้นทุกปี แน่นอนค่ะ ปลูกเป็นอันดับ5เนาะ แล้วยังเป็นบริโภคเนี่ยเป็นอันดับต้นๆ เขาเรียกว่ามากที่สุดในโลกได้ โอ้โห พูดง่ายๆว่าทั้งกินทั้งปลูก เราก็บอกโอ้ยฟังมาตรงนี้เราก็ดีใจเนอะ ตายแล้ว เขาทั้งกินทั้งปลูก แสดงว่าสิ่งที่เขาปลูกเนี่ย เขาก็ไม่พอกิน เขาจะต้องนำเข้าแน่นอน ใช่ค่ะ เขาบอกว่าจากแพลตฟอร์มเนี่ย เขาบอกว่า จีนเนี่ย มีการพูดง่ายๆว่าภาษาชาวบ้านนะ คือกินสับปะรดเนี่ย สับปะรดเป็น1ใน4ผลไม้ที่แบบ top pick ที่คนที่ชอบแล้วก็แบบว่าเรตติ้งเนี่ยไม่ตกเลย ในช่วงปี 64 และ 65 ก็บอกว่าทำไมคนจีนถึงหันมานิยมชมชอบสับปะรด คือจริงๆอ่ะคงชอบมานานแล้วอะค่ะ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็คือมีการกินที่มากขึ้นเนาะ แล้วเราก็มีโซเชียลมีเดียเนาะ ก็จะมี TikTok YouTube Facebook นะ การรวบรวมข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นเนาะ เขาบอกว่าสับปะรดค่ะ เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ กินดีมีประโยชน์มีวิตามินซีสูงนะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และที่สำคัญค่ะ ในสับปะรดค่ะ มีเอนไซม์บอเมเลน ก็คือช่วยย่อยโปรตีน คือเศรษฐกิจของคนอะคือหลังๆอะคือเศรษฐกิจก็คือดีขึ้นเนาะทีนี้ดีขึ้นการกินอาหารที่มีโปรตีนน่ะก็คือกินมากขึ้นแน่นอนค่ะบางคนก็ย่อยได้ดีบางคนก็ย่อยไม่ดีโดยเฉพาะคนที่อาจจะย่อยไม่ได้คนสูงวัยอะไรเงี้ย การกินสับปะรดพร้อมกับเนื้อสัตว์อะค่ะจะช่วยย่อย ก็เลยเป็นที่นิยมขึ้นมาเนาะอย่างเรากินอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ชาบูหมูกระทะหม่าล่าอะไรเนาะก็ต้องใช้แบบเอนไซม์พวกนี้น่ะกินเข้าไปก็คือช่วยย่อยช่วยล้างปากและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เท่าที่เห็นเนาะคนจีนก็ชอบกินอะไรมันๆเนาะบางทีแบบว่าอาจจะเป็นเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยหนาวเนาะก็ต้องการกินน้ำมันค่ะเพื่ออะไรคะเพื่อรักษาความอบอุ่นของร่างกายแต่บางที <chuckles> อากาศร้อนก็ยังกินเหมือนเดิมเนาะเพราะฉะนั้นสับปะรดค่ะสับปะรดนะสับปะรดมีสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการย่อยเพราะฉะนั้นคนก็ชอบกินมากค่ะมีความนิยมเพิ่มมากขึ้นค่ะ นำเข้าเนี่ยเป็นแสนๆตันเลยค่ะก็คือว่าทั้งกินทั้งใช้แบบว่าโอ้โฮ หมาเลยค่ะ โดยเฉพาะค่ะเขาบอกว่านครเซี่ยงไฮ้ก็คือเป็นผู้ที่นำเข้าสับปะรด มากถึงร้อยละ 66.84 พูดง่ายๆว่า สับปะรดเข้าไปในประเทศจีนนะ100ลูก 66.84 ลูกจะไปกองกันอยู่ที่นครเซี่ยงไฮ้ทำไมเหรอคะนครเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะคะเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นเมืองเนาะ เป็นเมืองเป็นรัฐหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นเมืองที่มีประชากรเนี่ยสูงมาก นครเซี่ยงไฮ้มีประชากรประมาณ 24.76 ล้านคนในปี 66 เนาะ อันนี้ลดลงแล้วนะลดลงเล็กน้อยเนาะอันเนื่องมาจากว่าคนย้ายออกเนาะโอ้โฮข้าวของแพงค่าครองชีพก็แพงค่าเช่าก็แพงไม่ไหวแล้วคนก็ย้ายแบบว่า ฉันไปก่อนนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้านก่อนนะจ๊ะอะไรเงี้ยคนที่มาหาทำมาหากินในเมืองใหญ่เนาะก็บอกว่าโอ้โฮงานก็น้อยคนก็กลับไปแต่ 24.7 มันจะพูดเร็วไปไหนคะไม่มีใครแย่งค่ะ 24.6 ล้านคนเทียบไม่ได้กับกรุงเทพมหานครแล้วค่ะกรุงเทพมหานครเรานะคะในปี 2566 มีประชากร 5,400,000 กว่าคนเองโอ้โฮ พูดง่ายๆของเขาก็25 ล้านอะของเราก็ประมาณ5 ล้านอะ5 เท่าค่ะ5 เท่าคน5 เท่าเนี่ยก็แบบโอ้โฮกินสับปะรดกันแบบว่า ไม่หวาดไม่ไหวค่ะส่งไปน่าจะหมดส่งไปน่าจะหมดค่ะ แต่ว่าประเด็นอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเมืองใหญ่ทุกเมืองเนาะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนอะการลดลงของประชากรก็ พบเจอกันได้หลายๆที่เนาะเพียงแต่เขาเนี่ยนครเซี่ยงไฮ้ก็คือว่ามีคนเยอะมากกว่านะตั้ง20เกือบ25ล้านคนนะโอ้โฮของเราประชากรกรุงเทพก็ประมาณ5ล้านคนเนี่ยรถติดกันจนแบบไม่ไหวแล้วนะ โอ้โฮถ้าเกิดว่าอยู่ในเมืองที่20กว่าล้านคน25ล้านคนเนี่ยเราบอกว่าโอ้โฮไม่รู้จะแน่นขนาดไหน FC ใครเคยไปเที่ยวหรือว่าใครมีญาติอยู่ที่นั่นบอกด้วยเนาะว่าโอ้แบบ เวลารถติดนี่คงแบบว่าหงุดหงิดหัวใจเนาะอ๋อแต่เขาคงมีรถไฟฟ้าแหละ แน่นอนค่ะ นอกจากคนเซี่ยงไฮ้นะคะ จะชอบกินสับปะรดแล้วเนี่ย ก็คือ เป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะ เป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะ สับปะรดเนี่ยเป็นตัวแทนของความมั่งคั่งค่ะ เป็นตัวแทนของโชคลาภค่ะ แล้วก็นิยมใช้ในงานมงคล เป็นไงคะ คือเป็น 2 in 1 เนาะ กินก็ได้ กินก็ได้ ย่อยก็ดี ดีต่อสุขภาพ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภ ความมั่งคั่งค่ะ นิยมใช้ในงานมงคล หนึ่งสินค้ามีหลายหน้าที่ นึกถึงเคสเมื่อวานใช่ไหมคะ เคส Pop Mart เมื่อวานค่ะ หนึ่งสินค้ามีหลายหน้าที่คือแทนที่ ตุ๊กตา Pop Mart เนาะ มันจะเป็นแค่ของเล่นค่ะ แต่มันจะกลายเป็นของสะสมด้วย หนึ่งสินค้ามีหลายหน้าที่ทำให้โอกาสทางการตลาดเนี่ยไปต่อไปได้อีกมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็บอกว่าจีนเนี่ยแน่นอนค่ะ ปลูกสับปะรดก็ปลูกยังไงก็ปลูกไม่พอไม่พอไม่พอค่ะ จะต้องมีการนำเข้าจากต่างประเทศ เขาก็อนุญาตค่ะ ให้นำเข้าสับปะรดจาก 6 ประเทศ ได้แก่ฟิลิปปินส์ ขออภัยค่ะ เสียงหาย ขอไปกินน้ำก่อนนะคะ แน่นอนค่ะ ฟิลิปปินส์ ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย คอสตาริกา และปานามาค่ะ เขาบอกว่า ในปี 65 จีนนำเข้าสับปะรดสดหรือว่าแห้งเนี่ย ประมาณ 200,000 กว่าตัน <laughs> ประมาณ 1,000 ล้านกว่าหยวน บอกโอ้จะเป็นลมค่ะ นี่แค่สับปะรดเนาะ แน่นอนค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้ที่เป็นคู่แข่งของเราค่ะ สับปะรดฟิลิปปินส์เนี่ย ครองตลาดนำเข้าของประเทศจีนมากถึงร้อยละ 96.49 แม่ไม่เป็นความร้อยละ 99 อ่านมาตรงนี้ตกใจว่าทำไมสับปะรดถึงฟิลิปปินส์ถึงได้แบบของตลาดสูงมากในประเทศจีน คำถามคือส่วนที่เหลือก็ต้องแบ่งกันค่ะ ส่วนละเล็กละน้อยนะคะ ประมาณ 3.51% ที่เหลือนะคะ เราก็ต้องแบ่งกับไทยค่ะ อินโดนีเซีย มาเลเซีย แล้วก็ปานามา โอ้โห ทำไมสับปะรดฟิลิปปินส์นี่คือแบบว่าครองสัดส่วนแบบว่า เยอะมากๆเลยอ่ะ ใครอยู่เมืองจีนช่วยบอกด้วยนะคะว่าโอ้อร่อยไหมเนี่ย อยากจะรู้เหมือนกัน นี่ก็สงสัยค่ะว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น แต่ว่าฟิลิปปินส์นี่คือแบบว่า ปลูกสับปะรดเก่งมาก คือสภาพภูมิอากาศเขาก็อาจจะเหมาะค่ะ เพราะว่าเป็นเกาะเนาะ แล้วสับปะรดก็เป็นอะไรที่น่าจะเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาค่ะ มาดูเหตุผลว่าทำไมเนี่ย สับปะรดฟิลิปปินส์ถึงได้ครองส่วนตลาดในประเทศจีนได้มากถึง 96.49% เยอะมากค่ะ ข้อ 1 ค่ะ ราคานำเข้าเฉลี่ยของสับปะรดฟิลิปปินส์นะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 5.64 หยวน โอ้โห ก็เอาคูณ 5 เข้าไปนะ ตีซะ 6 หยวนเนาะ คูณ 5 ก็ 6 5 30 ละ ราคานำเข้าเฉลี่ยเนาะ ขณะที่ของไทยค่ะ ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ 8.21 หยวนจะบ้าจะเป็นลม เห็นราคานี้ ข้าพเจ้าในฐานะที่เป็นแบบว่าคุณแม่บ้านแสนประหยัดก็ต้องเลือกสับปะรดฟิลิปปินส์ก่อนแหละเนาะ โอ้โห มันห่างกันแบบว่า คิดง่ายๆสัก2หยวน3หยวนเนาะ แต่ว่าต้องแบบไปบวกค่าใช้จ่ายค่าอะไรต่างๆของทางห้างกำไรอะไรต่างๆอีกอะ โอ้โห ก็ห่างกันถามว่าเยอะมากไหม ก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ถามว่าจะน้อยไหม ก็ไม่ได้น้อยนะคะ เขาบอกว่า อ่ะ ราคาต่างกันอีกละ โอ้โห ไม่ไหวค่ะ คุณแม่บ้านแสนประหยัดไม่สามารถจะผ่านข้อนี้ได้ค่ะ นะ สินค้าป้ายเหลืองค่ะ สินค้าซื้อ1แถม1นี่คือตาจะไวมากค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ระยะทางจากฟิลิปปินส์นะคะ ไปถึงตลาดเป้าหมายเนี่ย ก็ ใกล้กว่าเนาะ โอ้ เราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยมากกว่า อันนี้ก็คือแพ้ค่ะ <chuckles> ข้อ3ค่ะ การตลาดเนี่ยเข้มข้นมาก การตลาดของฟิลิปปินส์ค่ะ ทางภาครัฐ ทางภาคเอกชนของเขาอะค่ะ ร่วมกันเหมือนกับว่าแบบ ทำการตลาดอย่างเข้มข้น เน้นแคมเปญเลยค่ะ เขาทำแคมเปญทางโซเชียลมีเดียว่าถ้าจะกินสับปะรดต้องนึกถึงสับปะรดฟิลิปปินส์ โอ้โห ไม่ไหวเลยค่ะ เราเจอเข้าไป3ดอกแบบนี้ก็ โอ้โห <chuckles> ไปไม่เป็นเลยค่ะ ถ้าเป็นเพื่อนๆนี่คือจะว่ายังไงดีคะ เจอ3ดอก เจอไป3ดอกแบบนี้เราอาจจะบอกลา <chuckles> ทิ้งตลาดนี้ไปเถิดอะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไรค่ะ แม้แต่เงินเล็กเงินน้อยเนี่ยเราก็ต้องเก็บค่ะ เมื่อลูกค้าซื้อมาเราก็ต้องขายนะคะ คือแบบว่าแต่ว่าโอ้โหสู้กับเขาไม่ไหวค่ะ ราคาก็ดีกว่า ใกล้บ้านมากกว่า ทำการตลาดเข้มข้นมากกว่า สู้ไม่ได้เนี่ยเอายังไงดี ก็คงจะต้องไปหาสินค้าที่เป็นดาวเด่นนะคะ เหมือน Pop Mart เนอะ Pop Mart ที่ทำเมื่อวานที่เป็นเคสที่แบบว่า ประทับใจมากๆเลยอะ ทำ เขาเรียกนะ เปิดร้านเมื่อปี 53 เนอะ พอปี 58 ก็มีคนมาช่วยขายค่ะ คือเราขายดีเนี่ย แน่นอนค่ะ ต้องมีคนมาช่วยขาย ช่วยแบ่งเบา รายได้ แต่ว่าเขาก็ไปหาทางเนาะ หาทางแล้วก็เพื่อให้ที่จะกลับมาได้ ถ้าเกิดว่าเขาถอดใจไปอะค่ะ ก็คงจะไม่ได้เป็นแบบว่า เศรษฐีมีเงินขนาดนี้ <chuckles> ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่1อีก ถ้าเพื่อนๆได้ฟังตรงนี้เนี่ย แล้วแบบ เอ๊ะ อะไรยังไงงง รบกวนย้อนกลับไปฟังไลฟ์วันที่ ของวันที่8เนาะ วันที่8 เดือนเมษา หรือว่าไลฟ์ครั้งที่28 เพราะว่าอันนี้เป็นไลฟ์ครั้งที่29 เป็นเคสที่แบบว่ารู้สึกดี รู้สึกประทับใจมากเลย ก็คือว่าการไม่ยอมแพ้เนี่ย คือนำมาซึ่งแบบว่าหนทางแห่งความสำเร็จโดยที่แท้ทรูเลยค่ะ เคสของ Pop Mart มาค่ะ โอกาสของสับปะรดไทย แน่นอนค่ะ สับปะรดไทยดี แต่ราคาไม่ดีค่ะ ถึงแม้ว่ารสชาติดี เพื่อนๆที่ FC ที่ฟังอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่ามีสินค้า2สิ่งเนาะ มันก็ไม่ได้ต่างกันมากเนาะ สับปะรดก็คือสับปะรดไหมอะ คือมันไม่ได้ต่างกันอย่างชัดเจนมาก อีกหน่อย อีกอันราคาแพงกว่า 8หยวน สมมติ 8หยวนนะ ตีสัก9หยวน อีกอันก็ประมาณ 5-6 หยวน อะไรเงี้ย เราคือถ้าเป็นผู้หญิงก็คงจะต้องอาจจะเลือกอันที่ถูกกว่าเนอะ เพราะว่าโอ้รสชาติมันก็พอๆกันอะไรเงี้ย เนาะ ก็แพ้ไปแล้วดอกหนึ่ง คือไทยเนี่ยส่งออกสับปะรดไปเนี่ยก็ประมาณ 40,000 กว่าตันนะคะ ในปี 65 สับปะรดสดเนาะ สับปะรดแห้งเนี่ยส่งออกน้อยกว่าประมาณ 14,000 ตัน แต่ว่ามูลค่าสูงกว่า แน่นอนค่ะ ของแห้งเนาะ มันทำให้น้ำหายไปน่ะ แต่ว่าคนจีนน่ะยังไงเขาก็ชอบกินสับปะรดสดมากกว่า เพราะว่าสับปะรดสดเนี่ยก็จะไปตามห้างร้านไปตามร้านต่างๆเนาะ ไปทำอะไรนะ ร้านปิ้งย่าง บาร์บีคิว ชาบูอะไรต่างๆเนาะ ทำเป็นแบบว่าเวลาปิ้งย่างที่ใส่ มีเนื้อสัตว์ มีหอมใหญ่ มีพริกสามสี มีมะเขือเทศ แล้วก็ต้องมีสับปะรดเนี่ยแหละค่ะ จะต้องเป็นสับปะรดสดค่ะ เพราะเป็นสับปะรดสดเนี่ยมันจะแบบว่ากินแล้วมันก็จะรสชาติดีกว่า อร่อยกว่า แล้วก็สดมากกว่า นี่ค่ะ ก็คือจะเป็นแบบความท้าทายมาก ทีนี้ถ้าเป็น FC หรือเพื่อนๆเนี่ยที่ฟังอยู่ ถ้ามาถึงตรงเนี้ย จะแก้เกมยังไงดีเนาะ อะไรเงี้ย สับปะรดของเราเนาะ ราคาก็สูงกว่า เพราะฉะนั้นน่ะ คือแนวทางที่เขาเสนอเขาก็บอกว่า เนี่ย น่าจะเป็นสับปะรดสดพร้อมทาน คือเหมือนกับว่าคล้ายๆกับรถเข็นผลไม้บ้านเราเนาะ คือปอกไปเลยอะ ปอกพร้อมทานไปเลย ตอนนั้นก็คือเคยดูข่าวเหมือนกันว่าเขาส่งสับปะรดอะไรตัว ขออภัยค่ะ สับปะรดหัวเล็กๆอะ สับปะรดภูแลเนาะ ที่ขนาดลูกประมาณลูกเทนนิสอะ แต่เขาก็ปอกไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แพ็คใส่ถุง ใน1ถุงก็จะมีประมาณ5หรือ6ลูกใช่ไหมคะ อันนั้นคือปอกไปแล้ว พร้อมจะทานเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็ต้องแบบส่งเข้าห้องเย็นไปเนาะ ไม่รู้ว่าไปทางไหน พูดง่ายๆว่าต้องไปให้ทันนะคะ เพราะว่าไม่ทันมันจะเป็นวาย <chuckles> ทีนี้ก็บอกว่าสับปะรดสดพร้อมทานเนี่ย ก็กลายเป็นจุดขายใหม่ ขออภัยนะคะ <coughs> เป็นจุดขายใหม่ของร้านขายผลไม้บนแพลตฟอร์มออนไลน์ ว้าว คือหมายความว่ายังไงอะ คือหมายความว่าเหมือนเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยหรอ เป็นแบบว่ารถเข็นขายผลไม้ คือลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลย คือเปิดแล้วก็กินได้เลยอย่างงี้หรอ มันน่าแบบว่ามันน่าว้าวเนอะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยก็บอกว่า ว้าย ก็เหมือนรถเข็นผลไม้ที่บ้านฉันข้างออฟฟิศนี่มีเยอะแยะมากเลยอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าอันเนี้ยเริ่มที่จะมีคนเขาเรียกอะไรนะ ฮิตอะ มีคนสนใจซื้อมากขึ้นเนาะ แล้วก็มีการซื้อซ้ำ เพื่อรับประทานผลไม้สดในรูปแบบเนี้ยมากขึ้น ก็คือซื้อมาปุ๊บนะ เปิดซอง เปิดถุง เปิดซอง กินได้เลย คือไม่ต้องมาเสียเวลาปอก ไม่ต้องมาเสียเวลาหั่นตาอะไรเงี้ย เขาบอกว่ายอดขายสับปะรดสดหั่นชิ้นน่ะในเขตมณฑลกวางตุ้งอ่ะมีสัดส่วนมากขึ้นถึง80%พูดง่ายๆว่า มีความสนใจซื้อเนี่ยมากขึ้น คือแม่บ้านขี้เกียจแล้ว บอกว่าโอ๊ยฉันไม่อยากมาแบบว่าปอกสับปะรดแล้ว ฉันไม่อยากจะมาหั่นตา ตาแม่ก็เยอะเหลือเกินอะไรเงี้ย ก็เลยจะต้องไปแข่งกันในรูปแบบนี้เนาะ ทางฟิลิปปินส์เขาก็อาจจะส่งเป็นแบบ พร้อมเปลือกพร้อมตานะ คนไทยก็อาจจะแบบว่าไปหาช่องทางหาเขาเรียกอะไรนะ หาโอกาสใหม่ๆ ปอกให้เสร็จเรียบร้อยเลย คุณลูกค้าพร้อมทานเจ้าค่ะอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ดีนะ ถ้ามองว่าสมมุติว่า FC หรือว่าเนี่ยเป็นร้านเป็นเจ้าของร้านอาหารร้านอะไรเงี้ยนะ การที่มีสินค้าที่พร้อมสำเร็จเนี่ยพร้อมเสิร์ฟเนาะ มันก็จะช่วยประหยัดเวลาช่วยประหยัดการจัดเก็บ แล้วก็ช่วยประหยัดแบบว่าโอ้โหเนี่ยหั่นสับปะรดนะไหนจะต้องเอาอะไรนะจุกมันไปทิ้ง เอาจุกเอาด้าม <chuckles> มันจะมีจุกค่ะเราจะเรียกว่าด้าม เอาจุกไปทิ้งเอาด้ามไปทิ้งเอาตาไปทิ้งโอ้โหค่าแรงก็แพงบอกว่าให้แต่สมมติว่าให้เชฟเนาะ มาหั่นอะไรเงี้ยหรือว่าให้คนงานหรือพนักงานที่ร้านมาหั่นนะก็บอกโอ้โหก็เสียเวลาเหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะเป็นเผื่อเป็นข้อมูลอันเป็นประโยชน์ในการประกอบการ ลงทุนเนาะลงทุนทางด้านการเกษตรหรือว่าลงทุนหาธุรกิจใหม่ๆเนี่ยคือต่อไปอาจจะไม่ใช่แค่สับปะรดเนาะ ขออภัยไออีกแล้ว อาจจะไม่ใช่แค่สับปะรดอะที่เราต้องปอกไปให้ลูกค้าเนาะเคยที่ตอนนั้นที่เคยทำโปรเจกต์อะก็เป็นผู้ประกอบการก็ส่งมะม่วงอย่างเงี้ยค่ะมะม่วง พร้อมรับประทานเนี่ยไปญี่ปุ่นเนาะปอกไปเสร็จเรียบร้อยเลยแช่เย็นไปอะไรเงี้ย ต่อไปก็อาจจะเป็น <chuckles> ทุกอย่างทุกสิ่งอย่างจะถูกปอกไปเรียบร้อยแล้วหมดเลยอะไรเงี้ยเพื่อประหยัดขยะเนาะบ้านเขาก็ไม่ต้องมาดูแลเรื่องขยะอะไรมากประหยัดแรงงานพูดง่ายๆว่าขึ้นเชลฟ์ขายได้เลยทันทีเหมือนกับที่เขาส่งเห็ดมาเนาะ เขาก็จะส่งเห็ดเป็นแพ็คๆมา จริงๆแล้วตลาดสับปะรดในประเทศจีนน่ะก็มีโอกาสขยายตัวสูงแหละแต่ว่าก็โดนคู่แข่งเนาะตัวตึงสับปะรดทางเอเชียก็ต้องยกให้ฟิลิปปินส์ค่ะ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีตัวตึงทางด้านทุเรียนก็ต้องเป็นของไทยค่ะแต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะตอนนั้นที่ไลฟ์สดครั้งที่เท่าไหร่เนี่ยก็ไหหลำก็เริ่มปลูกได้แล้วเนาะแต่ว่าบางคนก็บอกว่าโอ้โหหนาวถ้าหนาวเนี่ยดอกไม่ติดแต่อย่าลืมนะคะว่าโลกเนี่ยมันร้อนขึ้นเรื่อยๆอาจจะมีปีหนึ่งที่ความร้อนเหมาะสมไหหลำอาจจะได้ทุเรียนมากขึ้นแล้วก็นำเข้าจากไทยน้อยลงก็ได้และอีกอย่างหนึ่งเทคโนโลยีเนี่ยก็จะทันสมัยมากยิ่งขึ้นเราก็ต้องไม่ประมาทเนาะวันหนึ่งเราก็อาจจะถูกจีน <chuckles> แซงหน้าในการผลิตทุเรียนอาจจะส่งมาขายที่ประเทศเราก็ได้ไม่แน่ อย่างเพราะตอนนี้เนี่ยเห็นทางฝั่งทางอเมริกาเนอะทางฝั่งที่ในโซนแบบว่าประเทศในเขตศูนย์สูตรเหมือนกับเรานะ มีหลายรัฐน่ะก็มีปลูกกล้วยน้ำว้าหรือว่าปลูกกล้วยอ่ะได้มากยิ่งขึ้นนะแต่อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นโหเป็นแปลงใหญ่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เริ่มมีแล้วเนาะที่เห็นกันก็คือเขาก็สนใจนะ พืชในเขตเมืองร้อนแล้วก็การปลูกพืชเพื่อพึ่งพาตนเองเพราะราคาพืชผลทางการเกษตรเนี่ยก็คือจะแบบเพิ่มขึ้นตลอดไม่ลดลงอันเนื่องมาจากสงครามของรัสเซียกับยูเครนที่ดูไม่มีทีท่าที่จะ drop อะไรลงเลยแถมว่าก็จะมีสงครามที่แบบข้างๆบ้านเรามาเสียอีกบอกโอ้โห ศึกรอบด้าน นั่นแหละค่ะในเรื่องของสับปะรด ก็น่าจะมีเท่านี้ สำหรับเรื่องเรือเนาะเรื่องเรือชนสะพานเดี๋ยวไป ตามสืบตามหา ข้อมูลว่า ตกลงเนี่ยจะมีความคืบหน้าเป็นอย่างไรมาก่อนจริงๆเรื่องเรือชนสะพานนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยเนาะสำหรับคนที่ทำเรื่องส่งออกแล้วก็ส่งสินค้าไปขายไม่แต่เฉพาะ ที่เมืองนอกนะอย่างที่เมืองไทยเนี่ยอย่างกรณีที่ ที่เขามีการสู้รบกันน่ะข้างบ้านเราเนาะด่านหนึ่งเนี่ย อาจจะแบบข้ามไปไม่ได้เนาะที่ไปทางฝั่ง ทางอะไรนะเมียวดีหรืออะไรต่างๆหรืออาจจะมีปัญหาในการข้ามไปเนี่ย พอสินค้าข้ามไปไม่ได้เนี่ยก็อ้าวตายละจากที่ส่งไปได้เนี่ยส่งไปไม่ได้นี่ทำยังไงอะสินค้าตกค้างก็ต้องมาวางแผนกันใหม่ก็ไม่ต่างอะไรกับว่า กรณีของเรือเนี่ยที่ เขาเรียกอะไรนะไปชนตอม่อสะพานเนาะ ที่ สะพานอะฟรานซิสสกอตคี ที่เมืองบัลติมอร์ สำหรับวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้รับประโยชน์ในการแชร์ข้อมูลอัปเดตเนาะ เรื่องการค้าการขายการลงทุนไว้ ตัวแสงพาดเข้าไปในโทรศัพท์เรื่องการค้าการขายการลงทุน การปลูกพืชเพื่อการส่งออกสับปะรด ก็เป็นพืช เป็นผลไม้พืชเศรษฐกิจเพื่อการส่งออกที่เราบอกโอ้โหตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยเนอะไทยส่งออกไม้สักยางพาราสับปะรดมันสำปะหลังข้าวโพดอะไรเงี้ยท่องกันมาตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันก็ยังมีการ ท่องกันอยู่สับปะรดเองก็เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นผลไม้อันหนึ่งที่มีศักยภาพเนอะเพราะว่า ปลูกตรงนี้เนาะคนก็ช่วยกินกันทั่วโลกแล้วก็เป็นผลไม้ที่แบบว่า เป็นที่นิยมของคนโดยทั่วไปอะไรเงี้ย แต่ว่าก่อนที่จะลงทุนเนาะก็ต้องพิจารณาดูความเสี่ยงหลายๆด้านเนาะ หลายๆอย่างประกอบกันเนาะไม่ว่าจะเป็นปลูกเองปลูกขายเองหรือเป็นตัวแทนขายหรือว่าวันหนึ่งอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนำเข้าหรือว่าแปรรูปสับปะรดอะไรเงี้ยก็ต้องดูทิศทางลมดูทิศทางลูกค้าด้วย สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ ขอให้เพื่อนๆโชคดีเผชิญกับอากาศอันร้อนระอุ แล้วก็เที่ยวสงกรานต์ให้สนุก แต่ว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะยังมีไลฟ์อยู่ โอเค งั้นคืนนี้สวัสดีค่ะ